うん。肉じゃが美味しい。
こっちこっち向いて。
肉じゃが美味しいね。
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับวีวี่เข้าครัวกันมาทำอาหารกันอีกแล้วเป็นอาหารเมนูมัดใจหนุ่มอีกหนึ่งอย่าง อย่างที่เคยบอกกันไปแล้วนะคะ ต่อให้ผู้ชายของคุณหนุ่มซามูไรของคุณนั้น จะบอกว่าชอบอาหารไทยขนาดไหน จะกินเผ็ดได้เบอร์ไหน แต่เชื่อเถอะค่ะว่า เขาโหยหาอาหารญี่ปุ่นแน่นอน และนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ เป็นเมนูเรียกได้ว่าประจำบ้านของคนญี่ปุ่นเลย คือทุกบ้านทำแน่นอนมั่นใจ ทุกบ้านจะต้องทำทีนี้มันมีวิธีกรรมวิธีการทำที่ง่ายมาก ไม่ยาก เพราะว่าคนที่ทำอาหารไม่เป็นอย่าง วีก็ทำได้ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยค่ะว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งก็เป็นหมูสไลด์เหมือนเดิม แล้วก็ต้องติดมันเหมือนเดิม คือชอบติดมันเพราะว่าเวลาที่มัน ต้มไปเปื่อยๆเนี่ย มันจะ นิ่ม แล้วมันจะดูว่าเรามี ความแบบแม่บ้านแม่เรือน ดูมีความแบบ professional นะคะ เราก็เลยจะใช้ หมูที่ติดมานิดนึงนะคะ มันจะนิ่มดูราคาหมูญี่ปุ่นนิดนึง อันนี้ประมาณ 248 กรัมนะคะ ตกที่ รวมภาษีแล้ว 454 เยนก็ประมาณ 4 32 120 130 บาทประมาณ หอมใหญ่ แครอท 1 และมันฝรั่งอีกแล้ว มันฝรั่ง 3 วันนี้ปอกมาแล้วนะจ๊ะ มีการเตรียมความพร้อมนิดนึง มีความเตรียมความพร้อมเบาๆ อ่ะ อันนี้ก็คือ วัตถุดิบในการทำนะคะ มีแค่นี้ เรามาดูกันว่าเครื่องปรุงมีอะไรกันบ้าง จริงๆแล้วเบสของอาหารญี่ปุ่นเนี่ยคือจะมีอยู่แค่นี้แหละ ถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้ครบ เราทำอาหารญี่ปุ่นได้ ไม่ยาก อาหารไทยยากกว่าเยอะ คือคนทำอาหารไทยเราว่าเก่ง คืออาหารญี่ปุ่นง่ายมากจริงๆแล้วอะสามสิ่งนี้ก็คือโชยุ สาเก ก็คือเหล้า มิริง มิริงเนี่ยทำมาจากข้าวนะคะ มันเหมือนแบบข้าวหมักอะมันจะออกรสหวานนะคะ ก็คือมีมิริง นี่คือเบส แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ ผงคัตสึโอะ แค่นี้คุณทำอาหารญี่ปุ่นได้เลย อร่อย มั่นใจมีแค่นี้ อันนี้สำหรับคนที่ทำอาหารไม่เป็นเนอะใครที่ทำอาหารไม่เป็น เอ้ย ใครที่ทำอาหารเป็นจะข้ามขั้นตอนการหั่นก็ได้จริงๆการหั่นก็คือแบบ อยากหั่นเท่าไหร่ก็หั่นอะ <laughs> จริงๆ ไม่ได้มีเคล็ดลับ แต่ถ้าเกิดว่าโอ๊ยคนที่ทำอาหารไม่เป็นเลย อยากดูว่าพี่เขาหั่นยังไงก็ ดูได้จากตรงนี้ มาจ้า มันจะเป็นเมนูเอาไว้ผัดก่อน แล้วก็ต้มให้เปื่อยนะคะ เพราะฉะนั้น ก็หั่นอย่างแครอทมันจะสุกยากนิดนึงเราก็จะหั่นให้มันเล็กๆเล็กไหมก็ไม่เล็กนะก็จะหั่นเป็นแบบ เห็นไหมประมาณความหนา ประมาณนี้อ่ะส่วน ตอนนี้ก็ระหว่างถ่าย ก็ให้สามีดูลูกไปด้วยนะคะ เนี่ยทำมือใครที่ทำอาหารไม่เป็นนะคะทำมือแบบนี้ไว้จะได้ไม่หั่น โดนนิ้วตัวเอง ก็หั่นประมาณนี้ค่ะ เน้นต้มๆเอาเยอะมากอะหัวมันใหญ่อะ อันนี้ที่เหลือเอาไปใส่มิโซะประมาณนี้ มันฝรั่งกันบ้างถ้าแม่มาเห็นแม่ก็ต้องตกใจว่าลูกทำอาหารได้ ลูกลองนะคะ หิวนมพ่อกำลังชงนมให้อยู่ เลียวไปไหมวะ มีความเลียวไปไหมอ่ะ เราก็ปล่อยให้ พ่อเขา ชงนมไปนะ แล้วชีวิตจริงก็คือแบบนี้แหละ ความใหญ่ อันนี้อ่ะซึ่ง ถ้าเกิดว่าใครมีงบเนี่ย ก็จะแอบใส่ เนื้อสไลด์เนื้อวัวนะคะเพิ่มได้มันก็จะได้ความกลมกล่อมเนี่ยก็คือหั่นไปเถอะค่ะ <laughs> เป็นการสอนทำอาหารหรือเปล่าวะ เป็นการสอนทำอาหารแหละที่ ความเล็กก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อ่ะ ดึงออกประมาณนี้ เรียบร้อยก็เตรียมทุกอย่างหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเริ่มเอามาผัดน้ำมันจะแบบใส่น้ำมันนิดเดียวเพราะว่า รักษาสุขภาพ มันเราใช้น้ำมัน olive oil นะคะ ใช้ตามคุณแม่สามี ซึ่งน้ำมัน olive oil ที่ญี่ปุ่นดีมันจะไม่มีกลิ่นอ่ะ อุ้ยเห็นกางเกงเลยไม่เข้ากับชุด เนี่ยจะใช้ตะเกียบยาวดูมีเป็นความแม่บ้านญี่ปุ่นอันน้ำมันร้อนก็ใส่หมูลงไป คือยังไงอ่ะ อินท้ายที่สุดแล้วอ่ะ finally อ่ะ มันก็คือ เอาไปตุ๋นอยู่ดีนึกออกไหม เราก็ไม่ต้องแบบพิธีรีตองกับมันเยอะมากนะ เอาแค่แบบ ให้มันได้ความแบบหอม ใส่ผักลงมาทุกอย่างที่อยากใส่ ไฟมันถึงคือถึงแล้วอ่ะเหมือนผักทุกอย่างมันโดนไฟไม่ต้องเอาให้จนแบบเหลืองกรอบเพราะว่าเราไปตุ๋นอีกทีนึงแล้ว พอดูว่าผักมันเริ่มแบบ โดนไฟหมดแล้วก็ใส่น้ำ300 ml นะคะฉันใช้ขวดนมนะ เพราะเธอต้องใช้แบบที่ตวงที่เป็นเรื่องเป็นราวนะคะก็ใช้ดาชิคาซึโอบุช ทำมาจากปลาคาซึโอ ทุกอาหารของญี่ปุ่นเขาจะมี อันนี้เป็นเบสใส่ครึ่งช้อนชาค่ะ โชยุซีอิ๊วขาวเลยใส่3 1 2 3มิริง ไม่มีอะไรเกาะหลังก็คือใส่ทุกอย่างให้เท่ากัน1 2 3สาเกะก็คือเหล้าสำหรับทำอาหาร1 2 3มีอาหารญี่ปุ่นมีแค่นี้ค่ะใส่ทุกอย่างให้มันเท่ากัน คนเสร็จแล้ว <laughs> ต้มไว้อย่างนี้นะคะประมาณ 20-30 นาทีด้วยไฟอ่อนระหว่างที่ต้มอาจจะแบบ ยืนมองแล้วก็บอกว่ารักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูอย่างนี้ก็ได้ เผื่อว่าเขาแบบ จะงงหัวจากเราไม่ขึ้นการทำอาหารนี่ญี่ปุ่นเป็นนี่แหละแล้วอร่อยนี่แหละเป็นตัวมัดใจสามีที่แท้ ยังไงนี่ไหมเบอร์ไหน ของไว้ไหนเรา จิ้มเอาอะได้นะได้ ความนิ่มของแบบ มันฝรั่งอะเหรอมันฝรั่งอะได้แล้วผู้จักเขาใส่น้ำตาลนะแต่บ้านเราไม่กินน้ำตาล เพราะว่าเราเคยเป็นเบาหวานตอนตั้งครรภ์นะคะตอนนี้หายแล้วแหละแต่ว่าหมอก็คือ ยังให้ระวังเรื่องน้ำตาลอยู่เพราะฉะนั้นก็ ถ้าไม่จำเป็นเราก็จะไม่กินหวานคือกินหวานเฉพาะ ที่มันต้องหวานอะอย่างเค้กช็อกโกแลตหรืออะไรเงี้ยก็ทานแต่ทานน้อยมาก ก็เบาหวานด้วยอ้วนด้วยเนอะก็จะไม่ค่อยทานแต่ว่า ถ้าเป็นอาหารจะไม่ใส่น้ำตาลเลย เพราะว่าไม่อยากเสี่ยง อันไหนที่มันลดได้ก็ลด คือคนที่เคยเป็นเบาหวานมาแล้วตอนตั้งครรภ์มันก็จะเป็นง่ายง่ายกว่าคนปกติใช่ไหม มันเดือดแล้วก็ชิม อ่ะเราว่าได้เคล็ดลับของเราอย่างหนึ่งก็คือใส่อันนี้ด้วย กาลาซุซุ มันคืออะไรอ่ะเหมือนซุปไก่ก้อนอ่ะผงไก่ผงซุปไก่อ่ะ ลงไปด้วย มันไม่ใช่ผงชูรสนะ ให้มันหวาน เหมือนหวานจะแบบสต๊อกซุปสต๊อก นี่เราเรียกนางมาชิมนะคะเป็นแบบ ประเพณีธรรมเนียมของการทำวีวีเข้าครัวก็คือมัดใจสามีไหมมัดใจสิ เรียกนางมาชิม เป็นจ้า รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกู โด
美味しいよ。
โอเคโอ้ยสิแน่
変なの食べたいの？
ไหนเล่นบอก ไหนเล่นพูดตรงนี้นะคะ1 2 3อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะโออิชิไหมคะ โออิชิเดสวะ อร่อยค่ะ เก่งมากเก่งมากค่ะน้ำมันจะไม่ใช่ น้ำแกงเด้อมันก็คือจะแค่นี้ น้ำมันก็คือจะแค่นี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับนิกุจักะทำง่ายๆเลยเราบอกแล้วคนที่ทำอาหารไม่เป็นก็สามารถทำได้ลองทำดูแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยว่าเอ้ยทำแล้วอร่อยเป็นยังไงถูกใจและมัดใจคุณผู้ชายได้หรือเปล่า วันนี้ ลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วพบกับวีวีเข้าครัววีวี in the kitchen in the ไดโดโกโร in the ไดโดโกโรได้ไหมเนี่ยค่ะ คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดให้กำลังใจวีด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย。